สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พาเก็บสะเดาฝรั่งเด้อเอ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 อลูก เว้ากับลูกตำตอรถเนาะค่อย เก็บสะเดาฝรั่งจ้า ตำตำกินง่ายง่าย เป็นดงเลยค่ะ กินง่ายง่ายไม่ต้องปีนนะคะ หลายๆค่ะพี่น้องค่ะ เก็บลวกไปเถอะ สะเดานี่สิลวกไว้จะกินกับป่นแกงแทนขี้เหล็กก็ได้เด้อค่ะเด้อ ต้นยอดใหญ่ๆค่ะ งามๆเลยจ้า เพิ่นเอากันอยู่พี่น้องค่ะ พ่อนป้าสะเดา อยู่พี่ นี่ละขึ้นมาทางนี้ออกมาทางซ้ายเนี่ย พอได้ยินเสียงเจ้าอยู่ มีรสขมนิดหน่อยเด้อค่ะเด้อ อุ้ยเหลี่ยมตา ปฏิบัติเจ้าเขตอย่างยายทุกคนเหลี่ยมตาปะเสีย เออเออตำเนีย เบื้องต้น ผักไหล เบิ่งนะพี่น้องค่ะ มีแต่ต้นสะเดาค่ะ มีแต่สะเดาสวยๆจ้า แต่ยอดใหญ่ๆเถอะ คุณนายสอดมา ปีนทำไม เออปีนทำไมให้เสียวกกขา พี่น้องค่ะเดี๋ยว ยายตาสิตั้งกล้องเด้อค่ะเด้อยายตาสิบ้อนนะ ถือกล้องบุเขามานำมัน มันบ่มันบ่ได้กล้องพี่น้องค่ะ กล้องให้เบิ่งซ้ำนี่แหละ เดี๋ยวยายตาสิตั้งกล้อง
โอ้ดงสะเดาเนาะโอ้ยเนาะ
เจอดงสะเดายังว่าเอิญคุณนาย มาเก็บสะเดาเอาไปลวกซ้ำนี่แหละกำลังพอดีนะเธอนะ แกก็นี่ก็สีรสขมขึ้นมาอีกนิดนึง
ความตายว่า
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาจ้า
มาเฮ็ดผักสะเดา
ลำดงสะเดาจ้า
สะเดาฝรั่งนะคะ สะเดาเดนมาร์กนะคะสะเดาเดนมาร์กเด้อ สะเดาบ้านเรา
สะเดาฝรั่งจ้ะ
แต่ความขมค่ะรับรองค่ะ ความอร่อยก็ใช่เลยค่ะสำหรับคนมักขมนะคะ <laughs> หวานเป็นลมขมเป็นยานะคะแต่ว่าขมลายก็
หวานเป็นลมขมเป็นยา
เยอะค่ะมาค่ะมาเก็บค่ะสำหรับคนมักกินขมผักขมนะคะค่ะคนที่บ่มัก ก็ไม่แนะนำนะคะเพราะว่ามันขม มาค่ะ
บ่มีแนวสิเว้าแม่นบ่ เพราะว่ามันขม เพิ่นว่า
หวานเป็นลมขมก็เบื่อว่ะติ
เออ
หวานเป็นลมขมก็เบื่อว่ะติ แซ่บเด้อนี่นะค่อยจะมักคัก
เนี่ยพี่น้องค่ะ
พอดีออก
ออมใส่ไก่นะคะเด้อ ออมใส่ไก่ออมใส่เนื้อจ้า เอาแบบอวบๆอันๆกันหักเอาหักเอาตัว
เอาคือเฮ็ดเพิ่มดอกมายายเนาะ
แม่น
เอา
มันบ่บึ้มดอก
อ่านปลอดภัยไร้สารเคมี หมาก็เหี่ยวไม่ถึงนะคะ
นี่ค่ะ <laughs> หมาก็เยี่ยวไม่ถึงพะนะพี่น้อง หมาก็เยี่ยวไม่ถึงพะนะ
หอมหอมก็หอมหอมนะยายขอว่า
แม่น
ไม่ได้กินถึงแล้วนะคะข้างนอกมันหอมคือผักกระเดาบ้านเฮา
ออมใส่ไก่เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ ออมใส่ไก่ใส่เนื้อใส่หมูได้หมดจ้าแล้วก็ลวกไว้จะกินกับป่นกับแจ่ว
คือผักกระเดาบ้านเฮาน่ะขอว่า ความแซ่บ
แต่ก่อนอื่นเด้อค่ะเด้อสิกินหยังก็ต้องศึกษาก่อนจ้า ว่าร่างกายเรารับได้บ่ทุกผักหรือทุกเห็ดเนาะค่ะเนาะก่อนจะกินต้องศึกษาก่อนนะคะ
เอาฝันค่อยเห็นยายตากินค่อยกินแล้วแล้วอ่ะ
<laughs> กินบ่ได้เด้อค่ะเด้อต้องศึกษาก่อนแต่ละคนโอ้ยขอโทษขออภัยค่ะเว้าผิด
เจ้าก็เว้าถึกแท้ยายตาคิมแฟนข่อยแล้วถามตาคิมถามกินได้บอกแล้วแล้วยายตาพากินวะ
ห่านเห็นบ่ยายตาพากินพะนะ
ยายตาว่ามาเออพากินแล้วมันแชะ
ปากกาฟาดด้วยแหละวะติ
ข่อยก็ฟาดลดแล้วข่อยกันกินแล้วก็จะอ่านเอาศึกษาเอาเด้อค่ะฮู้จักร่างกาย แพ้บ่แพ้เขาก็เบิ่งอาการเฮากินเทื่อละหน่อยก้อนบ่แม่นข่อยมาเขาก็เอาไปเสียบรถน้อยยาย
แมนค่ะแมน
ขอบคุณเห็นหมากความอุดมสมบูรณ์เนาะยายเนาะ
แมนค่ะ
มีให้เฮากินเนาะอดบ่อยาก อยากกินหยังก็ดัดแปลงไปสั่น ปาดผักไทยเอารถ
นี่ค่ะ
นั่งอยู่เฮือนบ่ได้กินเด้อค่ะ มาป้านี่ล่ะ
<laughs>
ได้กินอยู่ติ้งติ้งมาหายายจ๋ากับยายพุทธเด้อ ได้กินอยู่ดอก แบ่งสุคนน้องหนึ่งหนึ่งกวง อยากเด้อ กดกระดิ่งติ้งติ้งไว้เด้อ
ไม่เคยขี้ถี่ของกินค่ะ แต่ว่ายายส่งไปรษณีย์ว่าข่อยปึกข่อยเฮ็ดบ่เป็น
ประเทศเป็นอยู่แต่ทางของนะ
<laughs>
ไก่กระบอกพี่น้องขอบคุณไปถึงทุกคนนะคะบ้านทุกเรือนค่ะ
สิว่าเสียนะเมียบ้านสิว่าสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ ยากลูกยากเต้าพี่น้องค่ะ มีพี่น้องคนหนึ่งอ่ะนะ อันยายตาพาเฮ็ดวิธีถนอมผักไว้จะกินแน่ <laughs> อันขอโทษหลายๆเด้อค่ะยายตาเฮ็ดบ่ได้คันบักลาอยู่เฮียนหันเอาเอาไม่หยังคือเซละแลกมาวินผักสะเดาติ
ย่านหมูแย่งผักกระเดา
<laughs> พุ่นได้เต็มอยู่พุ่นเก็บมาทำไมนั่นยอดนี่ไง
ย่านบ่ทันหมู
โอ้ย
หลายหลาย
คันบักลาอยู่เฮียนเฮ็ดบ่ได้เด้อค่ะเลิกเลิกโรงเรียนมาก็ได้เฮ็ดเอาลูกพี่น้องค่ะคือว่าเข้าป่ากลับบ้านกะ อันน่ะยากแรงยากง่ายค่ะ ลูกข่อยบ่คือลูกเพิ่น <laughs> ได้ยินบ่คุณนาย <laughs> จักมึงเว้าหยังปฏิว่าล่ะ ลูกข่อยบ่คือลูกเพิ่น
อ้าวยาย
เฮ็ดหยังก็จะเฮ็ดน้ำเที่ยงหนึ่งหั่น เออแมวก็แมวเพิ่น อันคันแมวเพิ่นบ่อยู่ในเฮียนเพิ่นก็ขู่เอาแมวแม่บูดเอามาให้เอามาให้ข่อยแม่เพิ่นว่า เอามาให้ข่อยแม่แมวข่อยเด้นั่นเพิ่นว่า พี่น้องค่ะ พอแล้วค่ะ มื้อรุ่นยังสิมาเอาไหมเดี๋ยวสิลวกบ่ทัน มื้อนั้นก็ยากน้ำลูกสิแล้วว่าสิลวกเก็บไป น้ำบ่คันให้ฮ้อนคักตวนบุ๋มลงไปดำปี้ปี้ โอ้ยข่อยก็เลยเนาะ ข่อยก็ได้อดสากินดำๆหั่นแหล้วกระปน เว้าให้คุณนายฟังแล้วหัวขวน พี่น้องค่ะ ฮ้อนแล้วค่ะฮ้อน ไม่บุแล้วคายได้ถุงบักง่ายแล้วค่ะสิพากลับแล้วเนาะค่ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้าโชคดีมีเงินใช้รวยๆสุขคนเด้อค่ะเด้อชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ให้นะค่ะคอมเมนต์มาเด้อค่ะอยากให้เฮ็ดเมนูอีหยังหรือว่าอยากให้ไปเก็บหยังเนาะค่ะเนาะขันไปได้ก็สิไปเก็บให้ค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะโชคดีมีเงินใช้รวยๆค่ะสวัสดีค่ะ